MINNA Studio
ห้าปีก่อนธานอสล้างประชากรออกไปครึ่งหนึ่ง แต่ชาวดาวดวงนี้นำทุกชีวิตคืนมาในการดีดนิ้วเพียงครั้งเดียว การหวนคืนของชีวิตมหาศาล จุดระเบิดที่มากพอ จะปลดปล่อยกาลียุค
เหลือเวลาเท่าไหร่
อีกเจ็ดวัน
Marvel Studio Presents
เรา eternals มายังโลกเมื่อ เจ็ดพัน ปีก่อน เพื่อพิทักษ์มนุษย์จากดีเวียนส์
ทำไมไม่ช่วยสู้ธานอส หรือภัยพิบัติอื่นๆในอดีต
เขาบอกไม่ให้เราแทรกแซงถ้าไม่เกี่ยวกับดีเวียนส์
ใครบอก
เร็วๆนี้
เราต้องตามหาคนอื่น
บางคนหายหน้าหลายร้อยปี
ไง
หวัดดี นี่แหละโฉมหน้าอวสานโลก เราได้เห็นแบบประชิดเลยล่ะ
รู้ไหมอะไรไม่ช่วย การเอาแต่แซ่ไง
ผลงานผู้กำกับออสการ์โคอี้จาว
เรารักมนุษย์ตั้งแต่วันที่มาถึง เมื่อรักสิ่งใด ต้องปกป้องสิ่งนั้น
เจ้าปกป้องมันไม่ได้ แม้ชีวิตเดียว
eternals ฮีโร่พลังเทพเจ้า
safe house นายต้องแกร่งมากแน่ใช้วัสดุอะไร vibranium เหรอฮะ
อย่า
โอ้
เออ
คอลเลกชันใบไม้ร่วง อีเกีย
พฤศจิกายน สองพันยี่สิบเอ็ด